อาชีพเว้ากันม่วนคืออาชีพที่บ่ตกต่ำ <laughs> เอาแค่ว่าบ่ตกต่ำมันละ เว้านัวหัวม่วนกันนะครับภาษาชาวบ้านเนาะ
ถุงเท่าไหร่นี่จ้านี่
ถุงห้าสิบก็จะอ่อน
ห้าสิบบาทพอดียี่สิบครับก็มียี่สิบสามถุงห้าสิบบาท
มันใน
ชั่วโมงหนึ่งสิผมพาได้ตกประมาณสองร้อยห้าสิบโลครับ
สองร้อยห้าสิบกิโล
ครับ
หนึ่งชั่วโมง
ครับหนึ่งชั่วโมง ถ้าขายเป็นโลโลละร้อยห้าสิบครับ
ปาดโลเอ้ยชั่วโมงหนึ่งพาได้สองร้อยห้าสิบกิโลครับ
โดยที่บ่มีคนมายุ่งการการสอลูกตาลห้ามบุคคลภายนอกเขามาใกล้เนื้อโตครับ ถ้ามีคนมาใกล้เนื้อโต มีดมีคมจะเปลี่ยนทิศทางครับ
อืม
ระวังตัวยาก มันจะเปลี่ยนทิศทางทันที เหมือนคนเหมือนเราเดินตามท้องถนนถ้ามีคนมาชนมันจะเดินเป๋ไปทันที นี่อย่างคือการคือเชียงบินเชียงบินขึ้นฟ้าถ้ามีนกไปชนก็คือ อาการของเครื่องบินก็ต้องมีอาการ คือลมหายใจคนละถ้าเป็นหวัดก็หายใจยากมีสิ่งมาเข้ามาในหูดัง การเฉาะตาลเทือน สูงสุดในงานนมัสการพระธาตุนาดูนสูงสุดมือหนึ่งสองพันสองหมื่นสี่ครับ
สองหมื่นสี่
ครับรายได้หักค่าใช้จ่ายออกทุกอย่างครับ ค่าซื้อค่าลูกน้องค่าจู้ค่ากินทุกอย่าง ยอดคงเหลือ เฉพาะงานนมัสการพระธาตุนาดูน แต่เป็นงานที่ บ่แต่งตัวบ่ค่อยสะอาดปานใด มันแต่งตัวสะอาดบ่ได้ จน ถ้าเป็นหน้าฤดูกาลของ ถ้าบ่มีโควิดเข้าหน้าบุญบั้งไฟผมสิบ่ได้มาขายริมถนนครับสิไปขายตามบุญบั้งไฟ ประเพณีงานบุญบั้งไฟมันจะได้ดีกว่า ตามเกรด
ตาลถุงห้าสิบนี่สีอ่อน
ขายตามเกรดครับผม คือกันขายแตงนั่นละ แตงน้อยกับถุงละห้าสิบบาท
อันนั้นหยอดไปให้หมู่ สิอ่อนอ่อน
แตงดีเพิ่นขายถุงละร้อย
เพิ่นซื้อไปหันว่ายี่สิบบาทจะหาไหนมาเลย
อืมบ่ได้ <laughs> บ่มีดอกครับ
เอาว่าหันไหมเอาไปยังจีมาซื้อ ก็ท่านถือจักกิน
หาในมันในน้อยแล้ววะ
จักแล้ว ก็ตอนนี้เจ้าว่าผมมาขายตัด ผมมาขายอยู่
อ่อนเลยนะ
แล้วเวลาหาบักตาลพอไปหาไสบัดนี้
ส่วนมากสิไปทางจังหวัดบุรีรัมย์ครับกับโคราช
อ่ะอ่อนๆแม่ไม่
จังหวัดบุรีรัมย์
ครับ
ได้มาค่ะ
บุรีรัมย์แถวอำเภอนางรองครับ
เฮาไปคุยกับเจ้าของ
เจ้าของเจ้าของทรัพย์
อ่อนเบอร์
เจ้าของนาเจ้าของบักตาล
อืม ไปเหมาไว้เลยบ่ครับ
ครับแมน เหมาไว้แล้วก็ตกลงราคากัน ตกลงราคากันก็จ้างคนเฝ้า
ต้องจ้างคนเฝ้าอีก
แมนครับ
มีการลักกันที่สูงปานนั้นก็เลยของสูงปานนั้น
มีครับมี
หลักๆก็เจ้าหลักคนค้าขายหลาย
หลัก เขาเจ้าไปซอยเพราะบักตาลแต่ละหม่องมันสิมีต้นต่ำต้นสูง เพราะบักตาลมันมีราคา ถ้าหนาเดือนมกรามกรากุมภามีนาเมษาเนี่ยมันสิแพงตาล มันสิแพงมีราคาละหลาย เพราะช่วงนั้นบักตาลมันอืด แล้วมันก็มีราคา คิดว่า ไปรับจ้างมือหนึ่งเต็มที่เมื่อยย่างค่ะก็ได้ห้าร้อยเนาะขายบักตาลมือหนึ่งได้สี่ห้าพัน คนมองข้ามแต่เป็นงานที่แต่งตัวบ่สะอาดปานใด แต่งตัว
อายาย อายายถือเอาก็จะได้เอาถุงตัวที่ตอนใหม่มันสิบ่ได้กิน
แต่งตัวสะอาดบ่ได้ ตามสายตาเจ้าเบิ่งว่ามันคล่องบ่
คล่อง
คล่อง
ไว ตาลกองมาง่ายแป๊บเดียวสิหมดแล้ว
อ่า นี่คือตาลสดเฉาะใหม่ๆ แค่ห้านาทีมันก็เหลืองแล้วถ้าไม่ใส่สารฟอกขาวหรือสารกันบูด
บักตาลเขาบ่ได้ล้างน้ำเขาบ่ได้ล้างสารออกเหลืองกระจางเพิ่น
แต่ใส่สารกันบูดมันจะเก็บไว้ได้หลายมือ เก็บหลายมือแต่กินบ่แซ่บจาง
สิออกแก่นี่คือเฮาสิเฮ็ดถุงละยี่สิบ
นี่ครับยี่สิบ ก็คือลืมตาลืมตาอ้าปากได้ครับ ปากกัดตีนถีบก็คือ คุ้มคุ้มค่าการค้าตาลคุ้มค่ากับการลงทุนกับชีวิต ต้นทุนหน่อยได้กำไรหลายแต่ว่าต้องมีความสามารถเฉพาะตัวเยอะ มาศึกษาได้ครับ ยืนหยัดอยู่ในสังคมได้ก็เพราะลูกตาล หน้าตาลกับ หน้านั่นช่วงหน้าตาลหลายๆก็ เมษาพฤษภาช่วงเดือนพฤษภาก็ออกหลายแต่ว่าก็รายได้เขาก็คุ้มอยู่ เต็มรถปิกอัพผมคันนี้ตกอยู่ประมาณสามหมื่นกว่าบาทครับ ผมเฉาะคนเดียว
อ๋อ
ครับ
มื้อหนึ่ง มื้อหนึ่งตกจักบาทก่อ
สามหมื่นครับ
มื้อหนึ่งสามหมื่น
แมนครับแต่เตรียมรถปิกอัพคันนี้ได้สามหมื่นสองครับ
ถ้าถ้าเตรียมรถปิกอัพคันนี้เนาะ
ครับแมนครับ ผู้ใดนะครับเด้อต้องการขายลูกตาลหรือศึกษาเรื่องการเก็บลูกตาลหรือสิไปเหมาลูกตาล ติดต่อได้ตาเก่งตาลสดเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สาม เก้า เจ็ด เก้า ห้า สอง หรือสิไปติดต่อที่ตำบลดงบัง ไปถามคนในตำบลดงบังบ้านดงบังนั่นว่าตาเก่งขายตาล ตาเก่งตาลสดจุใสก็สิหู้บ้านหนองพอกหมู่เจ็ด ตำบลดงบังอำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคาม ผู้ใดต้องการศึกษาหาความรู้
เป็น
ต้องการอาชีพขายตาลก็ไปศึกษาได้หรือสิไป ฝึกพา ฝึกพาราคาต่อรองกันได้ ถ้าบ่เป็นบ่บ่ให้ออกงาน หรือจะไปศึกษาการปีนการขึ้นมันมีแลหรือขอแม่อยู่ครับ เบอร์โทรศัพท์ก็ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สาม เก้า เจ็ด เก้า ห้า สอง โทรติดต่อได้ทุกเวลาครับเบอร์ส่วนตัวครับผม วิธีเก็บเก็บเปลือกตาลนะครับ แต่เออผู้ที่ที่เพิ่นค้าขายมาแล้วเพิ่นเจ็บยาก การใส่อุปกรณ์อุปกรณ์ที่เก็บเปลือกตาลนี่ต้องเป็นปุ้งกีพื้นเรียบครับ เป็นอย่างค่อยใส่ปุ้งกีพื้นเรียบ ปุ้งกีมันที่มีพื้นหยาบ พื้นหยาบมันเป็นตะไคร้เวลาตักมันสิบ่ลื่นครับ ถ้าพื้นเรียบนี่มันตักง่าย ตักง่ายแล้วก็ทำเวลาถ้าเป็นพื้นปูนนะครับมันสิตักง่ายครับ ถ้าเป็นพื้นหญ้าเขาธรรมดาจังซี่มันสิเขาต้องใส่มือ ต้องใส่คอแข็งๆถ้าถ้าเป็นพื้นปูนใส่คอแข็งๆดัน ดันดันมันสิเต็มปุ้งกีแล้วเขาก็สาดขึ้นครับ เก็บแป๊บเดียว เปลือกมันเขาก็มีสรรพคุณครับเอาไป ใส่นาใส่ต้นกล้วยใส่ เป็นเพื่อเป็นฝุ่นได้ครับ